ศาสนาพุทธสอนให้นั่งสมาธิ แค่นั่งสมาธิก็ได้บุญแล้ว ถ้าอย่างนั้นไม่เรียกว่างมงาย ไม่เรียกว่าเหลือเชื่อ เรียกว่าอะไร แค่นั่งสมาธิเสียเวลาไปเปล่าๆหรือเปล่า มันจะได้บุญได้อย่างไร มีคนคอมเมนต์แซะแบบนี้นะคะครูไม่อยากหยิบยกคำถามขึ้นมาด่าเลยอะแต่ครูจะบอกอย่างนี้นะ คนที่ตั้งคำถามแบบนี้คือคุณไม่รู้เลยค่ะ ว่าจริงๆอะ การนั่งสมาธิมันดีอย่างไร มันบอกคุณไม่อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ คุณไม่อ่านหนังสือวิจัย คุณไม่อ่านคนสำเร็จเลยนะ คนสำเร็จเยอะมากที่เขียนหนังสือชั้นนำของโลกเลยนะคะ บอกว่าการนั่งสมาธิจะทำให้คลื่นหรือเซลล์สมองเนี่ย มีความถี่ มีความหนา จะทำให้คนที่นั่งสมาธิสม่ำเสมอเนี่ยฉลาดขึ้น อ่ะ มาดูสิ บุญมันเป็นยังไงล่ะ นั่งสมาธิแล้วได้บุญจริงป่ะ คุณจะได้บุญก็ต่อเมื่อคุณคิดดีทำดี คิดดีทำดีมาจากความสุข บุญในนิยามคุณคืออะไรอ่ะ ถ้าบุญของคุณคือความสุข ความสบายใจ ความสงบ ความเจริญ นั่นคือบุญ บุญคือการสุข สบายใจ เจริญ สงบ และการจะสร้างบุญได้คุณต้องมาจากอะไร ความคิดที่ถูก จิตใจที่ถูก จิตตั้งมั่นในที่ที่ถูก และจิตจะตั้งมั่นในที่ที่ถูกได้ต้องทำไง ก็ต้องฝึกสมาธิ คุณเห็นว่าสุขคืออะไร นั่นแหละค่ะ เรียกว่าบุญ ใส่บาตรวันนี้ได้บุญไหม สบายใจที่ใส่บาตรไหมล่ะ หรือมีความสงสัยในการใส่บาตรล่ะ ให้จาคะวันนี้ จาคะคือไม่นึกถึงมัน ให้ด้วยความว่างเปล่า ให้เพราะความ สบายใจ ไม่สนใจว่าให้ไปแล้วได้อะไร นั่นคือจาคะ คุณได้บุญตั้งแต่คุณรู้สึกสบายใจ คุณจะรู้สึกอิ่มตั้งแต่คุณให้ ทั้งที่คุณจ่ายออกไป ทั้งที่คุณควักออกไปนะ นั่นเรียกว่าบุญ แต่ถ้าบุญของคุณหมายความว่าต้องได้คุณงามความดี ต้องได้บารมี ต้องมีคนยกย่อง ต้องได้เงินตอบแทน ทำดีได้ดี ด้วยการ ขายสินค้าไปก็ต้องได้ลูกค้ากลับมา ฉันพูดดีกับเธอ เธอก็ต้องรักฉัน ฉันทำไอ้นั่นไป ฉันก็ต้องได้ไอ้นี่มา แบบนี้ไม่ใช่เรียกว่าบุญค่ะ แบบนี้คือธุรกิจ แบบนี้คือผลประโยชน์ วันนี้ถ้าจะนั่งสมาธิให้ได้บุญ เริ่มจากเข้าใจสมาธิก่อนว่าสมาธิมีไว้สร้างอะไร ถ้าคุณเข้าใจเหตุของมันว่าสมาธิมีไว้สร้างอะไร คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณสร้างนั้นสร้างบุญให้กับคุณ สร้างกุศลให้กับคุณ สร้างความสุขความสบายใจความเจริญให้กับคุณ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะเมื่อคุณรู้ว่าสิ่งนี้ดีแล้วคุณทำดีจะสร้างเมล็ดพันธุ์ที่ดี แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ คุณทำไปเรื่อยๆ มันจะสร้างความทุกข์ให้กับคุณ นั่นแหละค่ะ เรียกว่าบาปที่คุณพูดถึง บาปหรือทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณได้ผลประโยชน์คืออะไร แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกณขณะนั้น คุณรู้สึกอย่างไร แบบนี้แหละค่ะ บุญของคนที่อยู่ในทางโลก บุญของมนุษย์ที่ใช้ง่ายๆ ธรรมะที่ใช้ง่ายที่สุด อยากเห็นบุญก็จงรู้ทุกการกระทำของตนว่าทำแล้วรู้สึกยังไง ทำแล้วหวังผล คุณต้องยอมรับกับการหวังผลนั้นนะว่า ถ้าผลไม่เป็นอย่างที่หวัง คุณทุกข์คุณรับมันได้ใช่ไหม ทำแล้วมีความสุข คุณสุขในขณะที่ทำ นั่นก็เรียกว่าบุญ บุญคือความรู้สึกณขณะที่ทำ แต่บาปคือคนที่รอผลของการกระทำ เพราะบางครั้งเราเอาความรู้สึกความหวังของเราไปตั้งมั่นอยู่การกระทำนั้น หวังว่ามันจะส่งผล แต่พอมันไม่ส่งผล เราจะเป็นทุกข์ เราจะโกรธ เราจะใช้อารมณ์ที่ไม่มีปัญญา แต่คนที่มีปัญญาเขาจะพึงรู้ขณะที่ทำว่าทำแล้วฉันสุขใช่ไหม ผลของมันไม่สำคัญแล้ว สำคัญขณะที่ฉันทำมีความสุขดีแล้ว หวังว่าจะเป็นเนื้อหาอันเป็นประโยชน์ และสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ ร่วมสนับสนุนช่องกูด้วยการกดติดตาม กดเม้นต์ กดหัวใจ กดแชร์ และฝากทุกคนกดโปรแกรมสมาชิก ใน TikTok ก็กดดาวได้นะคะ สนับสนุนให้ครูทำเนื้อหาสาระนี้ออกมาต่อไป และเจอกันใหม่ในคำถามหน้า ฝากคำถามมาเยอะๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำหมาค่ะ ชีวิตจริงก็ถามได้ ก็ฝากคำถามมาเยอะๆนะคะ จะพยายามหยิบยกคำถามมาตอบ จะพยายามไม่ด่าใครแล้วนะ เพราะบางคนด่าไปมันก็โง่ดักดานอยู่ดี หวังว่าเป็นประโยชน์ และเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าค่ะ